บรรยากาศในทุกๆเช้าของโรงเรียนเอกชนชื่อดังที่อาเฉิงเรียนอยู่ สิ่งที่มักจะเห็นคุ้นตาเป็นประจำในช่วงนี้คือ ภาพของนักเรียนผู้หญิงกลุ่มใหญ่ พากันหอบหิ้วเอาของขวัญ ของกินและเครื่องดื่ม มายืนรอมอบให้เหล่าซือ สอนภาษาฝรั่งเศสคนใหม่ ตรงหน้าทางเข้าตึกเรียน ซึ่งจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นเรื่องปกติไหม ก็คงใช่ เพราะภาพนักเรียนเอาของขวัญ หรืออาหารเครื่องดื่ม มารอมอบให้กับใครบางคน มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำในโรงเรียนแห่งนี้ แต่ทว่าส่วนมากจะเกิดขึ้นกับเฉพาะนักเรียนสุดป๊อปที่เป็นคนสวยคนหล่อเท่านั้น แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กนักเรียนหญิงพากันเอาของขวัญมารอมอบให้คนที่เป็นเหล่าซือสอนหนังสือ แน่นอนว่าการให้นั้นมันไม่ใช่การติดสินบนเพื่อคะแนนสอบอะไร แต่มันเป็นการให้เพราะคลั่งไคล้ความหล่อในตัวของเหล่าซือเท่านั้นเอง เหวินเหล่าซือหนูมีช็อกโกแลตมาให้ค่ะ เหวินเหล่าซือหนูมีเค้กมาให้ค่ะ หนูก็มีขนมมาให้ค่ะ หนูด้วยค่ะ เสียงเจ้ยแจ้วของเด็กนักเรียนหญิงที่ดังไปทั่วบริเวณทางเข้าตึกเรียนพาให้ร่างสูงเจ้าของเรือนผมสีอ่อนต้องเผยยิ้มอย่างดีใจก่อนเอื้อมมือไปรับสิ่งของต่างๆที่เด็กนักเรียนหญิงมอบให้อย่างไม่คิดจะปฏิเสธใครเลยแม้แต่คนเดียว ขอบคุณมากๆนะ เหวินฟงไห่ยิ้มให้กับเด็กนักเรียนผู้หญิงทุกคนก่อนหอบหิ้วเอาของขวัญและของฝากต่างๆเต็มไม้เต็มมือเดินเข้าตึกเรียนไปแต่เพียงแค่พ้นจากสายตากลุ่มนักเรียนหญิงกลุ่มนั้นใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มแจ่มใสก็หุบลงฉับพลันคล้ายกับว่าของที่ได้รับมานั้นเป็นของไร้ค่าที่เขาไม่ได้อยากจะหยิบให้เปลืองมือเพราะฉะนั้นเมื่อเดินเข้ามาถึงห้องทำงานของพวกเหล่าซือเขาจึงรีบยกของทั้งหมดในมือของตัวเองให้กับเหล่าซือคนอื่นๆเหวินเหล่าซือจะไม่ทานของพวกนี้หรอคะ ถ้านักเรียนที่เอามาให้รู้คงพากันเสียใจน่าดู หนึ่งในเหล่าซือสาวเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นเหวินฟงไห่ไม่ได้แตะต้องขนมหรือของหวานต่างๆที่นักเรียนเอามาให้ตัวเองเลย ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีว่าผมทานข้าวเช้ามาแล้ว อีกอย่างของพวกนั้นผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาให้พวกคุณน่ะดีแล้ว เหวินฟงไห่เอ่ยพูดกับเหล่าซือสาวสวยเพียงแค่นั้น ก่อนหยิบอุปกรณ์สำหรับสอนเดินออกจากห้องไป หลายวันต่อมา ขณะที่รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวเข้าไปจอดในที่จอดรถของตึกจินหยางกรุ๊ปอาเฉิงที่นั่งดูอะไรบางอย่างในมือถือของตัวเองมาตั้งแต่รถเคลื่อนตัวออกจากโรงเรียนก็หันไปพูดกับอาเหลียงที่วันนี้อีกฝ่ายก็ทำหน้าที่ขับรถรับส่งเขา พี่อาเหลียงครับ ว่าไงครับนายน้อย วันนี้พี่ขึ้นไปที่ชั้นบนก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปทำธุระอะไรนิดหน่อยแล้วจะตามขึ้นไป นายน้อยจะไปทำธุระที่ไหนครับ อยู่ภายในตึกนี้ละครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฝากบอกคุณเฟยหงด้วย อาเหลียงแสดงสีหน้าหนักใจออกมาแต่ถึงอย่างนั้นก็ยอมพยักหน้ารับ ก็ได้ครับรีบตามขึ้นไปนะครับ ครับผมจะรีบตามขึ้นไป อาเฉิงเอ่ยรับคำอย่างว่าง่ายก่อนมองดูลูกน้องคนสนิทของมาเฟียหนุ่มเดินเข้าลิฟต์ไปส่วนตัวเองก็เดินไปเข้าลิฟต์อีกตัวณโรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งบนเกาะฮ่องกง เหวินเหล่าซือนัดหนูมาที่นี่ทำไมหรอคะ ซิงอีเอ่ยถามขึ้นขณะที่เดินตามเหวินฟงไห่เข้ามาในห้องเรียนห้องหนึ่งที่ไม่มีผู้คนแต่ใบหน้ายังคงเป็นปกติไม่ได้มีท่าทางสงสัยหรือกังวลอะไร ที่ฉันนัดเธอมาวันนี้ ก็เพื่อจะได้คุยเรื่องงานของเราไง งานของเรา ใช่งานของเรา นี่อย่าบอกว่าเธอลืมไปแล้ว เหวินฟงไห่หลีตาคู่คมของตัวเองมองดูเด็กสาวตรงหน้าที่กำลังลังเลเหมือนอยากจะถอนตัวทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาและเธอได้ตกลงกันแล้วว่าจะร่วมมือกันช่วยให้ความรักของเธอสมหวังด้วยการแยกจินเฟยหงให้ออกห่างจากอาเฉิง หนูไม่ได้ลืมค่ะ งั้นตอนนี้แสดงว่าเธอพร้อม หนูพร้อมแล้วบอกมาได้เลยว่าหนูควรทำยังไง เหวินฟงไห่ขยับยิ้มมุมปากอย่างพอใจให้กับคำตอบของเด็กสาว ก่อนจะเอ่ยบอกแผนการ วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเด็กนั่นใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ เธอทำยังไงก็ได้ ให้พาเด็กนั่นออกไปซื้อเค้กกับเธอ โดยห้ามให้บอดี้การ์ดที่ประกบเด็กนั่นตามไปด้วย แค่นั้นหรอคะที่หนูต้องทำ ซิงอีเลิกคิ้วขึ้นขณะเอ่ยถามคนตัวโตตรงหน้าเพราะตอนแรกเธอนึกว่าอีกฝ่ายจะให้เธอทำอะไรมากกว่านั้นซะอีก ใช่ แค่นั้นที่เธอต้องทำเพราะหลังจากนั้นฉันจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเองส่วนเธอก็เตรียมตัวย้ายไปเรียนต่อที่ต่างประเทศพร้อมกับเด็กนั่นได้เลย หนูเข้าใจแล้วค่ะพรุ่งนี้หนูจะพาอาเฉิงไปที่ร้านเค้กหลังโรงเรียนซึ่งตอนอยู่ในร้านหนูจะพยายามไม่ให้บอดี้การ์ดพวกนั้นตามเข้าไป แต่คงถ่วงเวลาได้แค่ไม่เกินยี่สิบนาที แค่สิบนาทีก็มากพอแล้วสาวน้อย ฉันหวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เหวินฟงไห่เอ่ยย้ำกับซิงอีอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานวันพรุ่งนี้ของเขาจะไม่มีอะไรผิดพลาด แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะสงสัย อืม ไปเถอะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สาวน้อย ซิงอีไม่ได้ตอบกลับอะไรเหวินฟงไห่อีก นอกจากหมุนตัวเดินออกจากห้องไป เหวินฟงไห่มองตามแผ่นหลังเล็กของเด็กสาว ก่อนกระตุกยิ้มมุมปากอย่างอดเสียดายไม่ได้ เนื่องจากอีกฝ่ายดูแล้วก็เป็นเด็กสาวที่สวยงามเหมือนดอกกุหลาบกำลังผลิบาน แต่สุดท้ายก็ต้องมาตายก่อนวัยอันควร เพราะภายหลังจากที่เธอทำงานให้เขาเสร็จแล้ว เขาก็ต้องกำจัดเธอทิ้ง เอาจริงๆ เรื่องนี้เขาก็ไม่อยากให้เด็กสาวผู้อ่อนต่อโลกต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรหรอกนะ แต่เผอิญว่าเธอดันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการหลอกล่อให้เด็กน้อยแซ่หลี่อยู่ห่างจากพวกบอดี้การ์ดที่คอยตามประกบแล้วให้คนของเขาสามารถเข้าไปลักพาตัวอีกฝ่ายออกมาได้ แต่เรื่องนี้จะโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะถ้าหากสาวน้อยซิงอีไม่ละโมบโลภมากอยากจะครอบครองเด็กน้อยแซ่หลี่ เธอก็คงไม่มาตกหลุมพรางวาจาหวาดล้อมของเขา ก็อย่างที่เขาเคยบอกว่าหญิงสาวเวลาตกอยู่ในห้วงของความรักอย่างถลำลึก ก็มักจะแสดงความโง่เขลาและยอมทำตามสิ่งที่คนอื่นหลอกล่อ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าหนทางเบื้องหน้ามันไม่ใช่ปลายสายรุ้ง แต่เป็นก้นบึ้งของมหาสมุทรที่ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างต่างหากล่ะ น่าเสียดาย ช่างน่าเสียดายจริงๆ เช้าวันต่อมา เธอว่ายังไงนะซิงอี อาเฉิงละสายตาจากกระดานหน้าห้อง หันมาหาเพื่อนสาวข้างตัว เมื่อเธอบอกว่าอยากจะซื้อเค้กวันเกิดให้กับเขา ฉันบอกว่าหลังจากทานข้าวกลางวันเสร็จ ฉันจะซื้อเค้กวันเกิดให้นาย เพราะฉันรู้ว่าถ้าเป็นตอนเย็น คุณจินเฟยหงต้องมารับนายไปดินเนอร์กันใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นแล้วนายไปเลือกซื้อเค้กกับฉันที่ร้านหลังโรงเรียนหน่อยนะ อาเฉิงคิดตามคำพูดของซิงอี ก่อนพยักหน้ารับ เพราะมันก็จริงอย่างที่เธอพูด เนื่องจากเย็นนี้ เขามีนัดกับจินเฟยหง เพื่อฉลองวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีของเขา บนยอดตึกจินหยางกรุ๊ปกันสองต่อสอง โดยที่มาเฟียหนุ่มได้สั่งให้คนเข้ามาตกแต่งห้องส่วนตัวของอีกฝ่าย พร้อมทั้งให้เชฟฝีมือดีจากภัตตาคารดังมาทำอาหารให้พวกเขา ฉะนั้นแล้วเขาคงไม่มีเวลาได้ฉลองกับเพื่อนสาวของตนเหมือนปีที่ผ่านมา อืม ได้สิ ขอบใจเธอล่วงหน้าแล้วกันนะ ไม่ต้องขอบใจเลย เพราะว่าวันเกิดของฉัน นายก็ต้องซื้อเค้กคืนให้ฉันเหมือนกัน ได้สิ ฉันจะซื้อคืนให้เธอสองก้อนเลย โอเคไหม นายพูดแล้วนะ ซิงอีหัวเราะคิกคักอย่างอารมณ์ดี เมื่ออาเฉิงรับปากว่าจะซื้อเค้กวันเกิดคืนให้เธอ เธอตั้งตารอได้เลย อาเฉิงเอ่ยย้ำคำพูดของตน ก่อนเผยยิ้มให้ซิงอี แล้วหันไปสนใจบทเรียนที่เหล่าซือกำลังสอนอยู่ต่อ ภายหลังจากทานอาหารกลางวันกันเสร็จ อาเฉิงก็เดินเคียงข้างกับซิงอีมาด้านหลังของโรงเรียน เพื่อจะข้ามถนนไปยังร้านเค้กที่อยู่อีกฝั่ง แต่ก่อนจะข้ามถนนไป ซิงอีก็หันหน้ามาพูดกับอาเฉิงด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล เอ่อ อาเฉิง มีอะไรเหรอ คือนายช่วยบอกให้บอดี้การ์ดที่ตามนายมา อย่าเข้าไปในร้านเค้กกับพวกเราได้ไหม เพราะฉันอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวและเลือกเค้กกับนายตามลำพัง เมื่อได้ฟังคำขอจากเพื่อนสาวตัวเล็ก อาเฉิงก็แสดงท่าทางลังเลออกมานิดหน่อย ก่อนหันไปมองยังบอดี้การ์ดห้าคนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เขา แม้ว่าบอดี้การ์ดเหล่านั้นจะไม่ได้เข้ามาวุ่นวาย แต่การที่มีคนตามหลังมาเป็นโขยงเข้ามาในร้านเค้ก มันก็ดูจะเป็นการสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้ทั้งเจ้าของร้านและลูกค้าภายในร้านไม่น้อย เพราะฉะนั้นเขาจึงพยักหน้ารับและเดินเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าบอดี้การ์ดก่อนเดินกลับมาหาเพื่อนสาวอย่างซิงอีที่ยืนรออยู่ เรียบร้อยแล้วไปกันเถอะ ขอบใจนะที่ทำตามคำขอของฉัน ไม่เห็นต้องขอบใจเลย ฉันสิต้องขอบใจเธอ เพราะเธอเป็นเจ้ามือเลี้ยงฉลองวันเกิดให้ฉัน นั่นสินะ ซิงอีเผยยิ้มอย่างอารมณ์ดี พลางเดินนำอาเฉิงข้ามทางม้าลายไปยังร้านเค้กฝั่งตรงข้าม ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะเข้าไปภายในร้าน บอดี้การ์ดหนุ่มห้าคนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับอาเฉิง ต่างพากันกระวนกระวายใจ เนื่องจากนายน้อยของพวกเขาสั่งห้ามพวกเขาตามเข้าไปในร้าน แต่ทว่าผ่านไปเกือบจะยี่สิบนาทีกลับไม่มีวี่แววว่านายน้อยจะออกมาจากร้านเค้กเลย ซึ่งถ้าหากเป็นการเข้าไปนั่งทานเค้กในร้าน มันก็คงไม่แปลกอะไร ที่จะใช้เวลานาน แต่นายน้อยของพวกเขาบอกเองว่าแค่เข้าไปซื้อเค้กแล้วกลับออกมาฉลองกันที่โรงเรียน แต่เวลาผ่านไปนานขนาดนี้ยังไม่พากันออกมาจากร้าน แสดงว่าต้องมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลอะไรเกิดขึ้นแน่ คิดได้ดังนั้น เหล่าบอดี้การ์ดก็ไม่สนใจคำสั่งห้ามของอาเฉิง รีบพากันบุกเข้าไปภายในร้านเค้กดังกล่าว ทั้งพากันค้นหาตัวเด็กหนุ่มและเพื่อนสาวของอีกฝ่าย พลางปากก็ตะโกนเรียกไปด้วย นายน้อยครับ นายน้อยอยู่ไหนครับ?